เกสรเลยนะเนี่ยก็เรียกว่าแสนดอก
เซนดอกเลยนะเจ้า
อ่า นี่น้ำผึ้งแสนดอก
แล้วอันนี้เราเอาไปเนี่ยใดนะเจ้าแม่
โอ้ยก็จะเป็นเรื่องของสมุนไพรก็จะเอาไปน้ำผึ้งแสนดอกมะนาวอย่างเงี้ย
อ๋อกระปุกนี่แม่ขายอยู่ราคาเท่าใดอะเจ้า
อันนี้ของแม่อยู่ขายอยู่ที่แปดร้อย
อืมถ้าใครสนใจนี่แบบ
อ่าตัวนี้มันคือ
มาเอาได้ เหมือนแบบผึ้งทั้งรังอยู่ในนี่กระปุกนี่เลยนะเจ้าเนี่ย
อาหารธัญพืชของของผึ้งอ่ะอันนี้มันจะลังเดียวนะที่แม่เก็บนะอย่างน้อยก็ประมาณสามลังแล้วเนี่ยมันมันจะได้นัก
อืม เจ้า สามรังโอ้
อืม
อันนี้คือแบบ
มันเป็นเกสรของทุกชนิดที่อย่างที่เขาเอามาหลากหลายอ่ะ
โอ
ก็จะเป็นสมุนไพรรวมอย่างเงี้ยที่ผึ้งเขาเอามาให้ลูกเขากินอ่ะ
้ อืม
แล้วเขาก็จะ
มันจะแตกต่างจากอ่าน้ำผึ้งหรือว่านี่เนาะ
ซึ่งจากนี้เขาก็จะได้กลิ่นเกสรนะเกสรพืชที่หลากหลายชนิดบางอย่างที่มันเป็นสมุนไพรถูกกับ
อืม คือในนี่นี่คืออุดมสมบูรณ์ไปด้วยแบบทุกอย่างหมดเลยเนาะอืม
ถูกถูก อ่า ด้วยการนั่นมาแล้วไงรถตู้เห็นไหมขึ้นไปข้างบนละอ่า
อ๋อ อืม
ว่านกี่ใจกับตัวนี้กับหลังบ้านแม่เนี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือเขาไปขยายบ้านเขาละ
อืม เป็นสารสกัดจากตัวนี้หมดเลยแบบธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น
เดี๋ยวหนูขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหม
จริงมะเขือเทศมาแล้ว
แต่มันเป็นคนละคนละ
ทำไมอ๋อนี่คนละแบบแบบแล้วเนาะ
อันนั้นอันนั้นพันอย่างนี้แม่แม่ที่แม่
อันนี้ตัวไอตัวเล็กพันเล็กอันนั้นตัวใหญ่แต่ว่ามันก็จะมีตัวนี้น้อยหนึ่งนะ
อ๋อ
บางอันแบบผู้หญิงอ่ะ
หัวนมเหรอ
<laughs> ข้างล่างก็ได้พี่พี่เว้นนี่
อืม
ตีในศูนย์เนี่ยมันจะหูบอกว่าถูกว่ามันอลังการ
โอ้น่าน่าค้นหามาก
โหได้ชิมหรือยัง
อร่อยนะเชื่อกะอีหนูเมื่อวานนี่กินแบบเป็นไง
รสชาติเป็นไดเจ้า
หวานนะ
นั่นเห็นไหม
อืม
หวานมันก็กินมะเขือเทศที่หวานนี่เลย
อันนี้มันเป็นของอ่าที่เปิ้นใจกินผลสดนี่แหละ
มันก็กินมะเขือส้มสดๆได้กับเจียว
รสชาติเป็นไดเจ้า
แต่อร่อยใช่ไหมนั่น
หวานอ่ะ
อืม
หวานเลย
อันนี้แบบพิสูจน์ได้ถึงความหวาน
อีหนูนั่นตะวันนี่แบบโหเดี๋ยวหนูจะมาแล้วหนูจะเอาน้ำสลัดมาแหม
อืม
เขากินแบบชนิด
อร่อยมาก
อร่อยมาก ไม่ยาก
ลองชิมดูสิ
อร่อยอร่อย
หนูไม่เคยกินแบบสดๆแบบนี้เลยนะ
ดูกล้องให้หน่อยละไอ้นั่นให้หน่อยกดไลค์ให้แม่หน่อยดิ
หวานแล้วมันก็จะ
สวยมาก แต่สภาพแปรอันนี้ได้แล้วแต่ใคร
อันนี้ติดใจมะเขือเทศเลยเนี่ยรสหวาน
เหรอ มันไม่มีกลิ่น มันไม่มีคาวเลยเหรอ
อืม
ลอง
เหรอ
หนูไม่เคยกิน
ดู
พี่ยาลองชิมดูพี่ยาลองชิมดู
แต่ลูกเล็กก็ใช่นะราชินีเหมือนกัน
ไม่เอาโอ้โหไม่ค่อยกินผัก
ไม่กินผัก
ไม่ค่อยกินผัก แต่
อันนานๆแล้วไงใช่ไหมแล้วเขาก็กินนานแล้ว
เออ
กินเลยผิวสวย
อ่าผิวสวยอ่ะน้ำมนต์ลองไหม
เนี่ยอืม อันนี้เป็นคนบ่ชอบกินผัก
ต้องไปปั่นค่ะ
แต่มันเหมือนแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนเป็นผลไม้แล้วแบบกัดแบบกรอบมากเลยอะมันแบบได้แบบเปลือกมันแบบได้เหนียวเลยนะเจ้าอืม
พูดแล้ว น้ำ
แล้วจริงๆปกตินี่เนื้อเนื้อมะเขือเทศที่เขากินทั่วไปเนี่ยเนื้อมันจะเหนียวนะแต่นี่คือกัดแบบกรอบมากใช่
อันนี้ของเขามาโดยเฉพาะไงกินสด
อืม อันนี้แอบขโมยซื้ออย่างมาเนี่ย
อันนี้คือจิ้นส้ม
จินส้ม
อันนี้จีนส้ม
จินส้มเสวย
อ
ของบ้านืเมืองรวง
ม บ้านเมืองรวง
ค่ะ
เปิดโชว์เปิดโชว์
ไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกนะคะ เขาห่อให้แบบนี้เลย คือรักโลกร้อน
อืม
ง่ายมาก ประหยัดด้วยสวย
โอ้โหแบบกิ๊กเก๋น่ารักมาก
แถมทะละแลมแถมแถมเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โห
จินส้มเสวย
อืม
ถูกด้วยนะ
อันนี้ต่อใดเจ้าซื้อมา
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโอ้ถูกเนาะ
แถมถุงมาเอาถุงเจ้าก็คือสองห่อหนึ่งร้อยบาท
อ
อืมื
ม
เขาลดให้ละค่ะสองห่อหนึ่งร้อยบาท
สองห่อหนึ่งร้อยบาท
ค่ะห่อเดียวห้าสิบบาท
ไอ้ยะ
มันลดตรงไหน มันลดเอาไม่ลดเหรอเขา
อันนี้หน่วยอย่างกับบ่ะมู่อย่างเงี้ยนะ
โม่เป็นของขึ้นบ้าน
อันนี้ลูก อืม
ของขึ้นบ้านที่เขา มันก็จะขึ้นฤดูนี่แหละที่มันขึ้นตอนนี้แหละ
โอ้ย มันเหมือนเผือกนี่ก็ได้แม่เผือกมัน
ตระกูลแต่ว่ามันอยู่บน
ตระกูลเดียวกันอ๋อ
เนี่ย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 เขามันแหละ เครือมันแหละ ขึ้นแล้วน่ะ
อันนี้มันอยู่ในดินก็เจ้าหรือว่าจะได้นะแม่
มันก็อยู่ในดินอยู่ได้หลายปีอยู่ไปตลอดอายุมันเหมือน
อืม อันนี้หน่วยมันจะใหญ่กว่านี้ก็เจ้าหรือว่ามันขนาดมันนี้ละ
โอ้ ถ้ามันตีมัน มันไงนะ ไงตัวน้อยก็จะเหมือน
อันนี้เวลาเอาไปเนี่ยกินก็เอาไปเนี่ยได้แล้วแม่
นึ่งต้ม เสร็จแล้วบางคนนึ่งแล้วเขาก็มาจิ้มเลยแกะเปลือกแล้วก็มาจิ้มพอแล้วทีนี้เขาก็จะ
อืม
บางคนไปเอานึ่งแล้วเปิดก็เอามาเชื่อมเหมือนเผือกอย่างเงี้ยอันโอ้ยล้ำล้ำขนาดเลย
อืม แล้วตรงไหนนี่มันมีสีสีอะไรจ้าแม่ สีเหมือนเผือกเนี่ยกะ
ก็จะเป็นสีชมพู ออกสีชมพู
อ๋อ
แต่อาบะควรจะถูกผลที่สดๆเนี่ยมันมียางเนาะ
อ๋อ
บางคนก็จะแพ้
อืม ต่อไปทำให้มันสุกก่อน
แต่แพ้ทุกคน ต้องให้สุก มันจะขัน
อืม
มันจะแพ้กัน ยางมันนั่นนะ
อ๋อ เจ้า
ระวังยางมันอย่างเดียว
อ๋อถ้าโดนยางมันเนี่ยเนาะ
เนี่ย แล้วด้วยการตีแม่เขาก็บะบะปลูกนะ
เจ้า
จะบะปลูกคือ ของอันนี้มันจะอยู่ธรรมชาติของมันเนาะ เดี๋ยวไปตั้งหลังนะมันก็จะเป็น
อืม
มันมันมีอยู่ทุกต้นทุกก็ไม่อะอีแม่คืออีแม่ก็จะ ตัวนี้ก็ขึ้นนะก็จะชอบ
อ๋อ เจ้า
แล้วพอมันขึ้นมาแล้วนี่จะได้เก็บ พอมันถึงเวลามามันก็จะ
อ๋อ นี่ละค่ะนี่นี่นี่
กา มันขึ้นง่ายมาก ขึ้นง่ายแบบ อย่างนี้เขาก็ไปวางใต้กับต้นไม้ใหญ่ๆติมันจะพึ่งพา
อืม
สามารถเป็น
นี่แหละค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ส่วนที่อยู่ในดินนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ เป็นมะม่วงนะคะ เนี่ย อ่า ลูกนะคะ มันในดินเนี่ย จะลูกโตกว่านี้นะคะ ถ้าเราไปปลูกเนาะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ในมือน้องมนนะคะ ก็คือเป็นลูกที่แบบว่าออกมาจาก อ่า กิ่งก้านด้านบนนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยเราเพิ่งเห็นต้นของมันแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นอาหารท้องถิ่นของ ที่นี่นะคะ บ้านแม่ซ้อเมืองรวงค่ะ ค่ะทุกคนที่เห็นในมือของน้ำมนต์ตอนนี้นะคะ ก็เป็นผลไม้นะคะ อ่า อาหารท้องถิ่นของ บ้านเมืองรวงที่นี่นะคะ บ้านแม่ซ้อนะคะ ผลไม้ชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่าบ่ะมู่นะคะ ลักษณะต้นของมันนะคะ ก็จะเป็นลำกิ่งเดียวนะคะ ก็จะมีอ่ารากหรือหัวเง่านะคะ ฝังอยู่ใต้ดินนะคะ ที่เราไปปลูกอันนี้คือหัวของมันนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ แล้วลำกิ่งนะคะ ก็จะเป็นแค่แบบว่าลำกิ่งเดียวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่มีกิ่งก้านสาขาที่แยกแตกออกมานะคะ ก็จะมีเพียงหนามนะคะ แล้วก็พอถึงระยะเวลาช่วงหนึ่งนะคะ ก็จะมีเนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีลูกของหน่วยบ่ะมู่เนี่ยนะคะ ออกจากตรงนี้มานะ ทำให้เรานะคะ แบบสามารถเก็บกินนะคะ นี่แหละค่ะ ลูกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ออกมานะคะ และผลไม้ชนิดนี้นะคะ หรือว่าอาหารชนิดนี้เนี่ย เวลารับประทานนะคะ ก็คือเหมือนเผือกมันนะคะ ก็สามารถเอาไปต้มนึ่งแล้วก็เชื่อมได้นะคะ อ่า ถ้าสำหรับใครนะคะ ที่แบบว่า อ่า เจอผลไม้หรือว่า อาหารชนิดนี้นะคะ ไม่แนะนำนะคะ ให้ว่าจับหรือสัมผัสโดยตรงนะคะ เพราะว่า อาหารชนิดนี้นะคะ อ่า เวลาถ้าสมมติว่าผิวของมันเนี่ย อ่า โดนกระเทาะหรือว่าอะไรนะคะ แล้วก็มียางออกมาเนี่ย ยางชนิดนี้นะคะ สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยแพ้หรือว่าคันได้นะคะ ต้องเอาไปทำให้สุกก่อนนะคะ ถึงสามารถที่จะรับประทานได้ค่ะ เนี่ยนะเจ้าถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศเลย
สมัยก่อนเปิ้นเกี้ยวหมาก
อืม
เปิ้นเกี้ยวหมากเปิ้นจะเอาขึ้นฤดูหนาว
เจ้า
เวลา อ่า ก่อไฟเนี่ยเขาเอามก
เจ้า
แดนไผ่แดนมันเดี๋ยวมันก็การเคลียร์ด้วยการที่จะต้องเอาขี้เถ้าฮ้อนๆเนี่ยมากกไผ่ของมันก็มันก็จะแย่งในเรื่องของขี้เถ้าฮ้อนนั่นน่ะ
อืม อ๋อ
เดี๋ยวอะเคี้ยวกันละ
<laughs> อ๋อ ถือว่าถ้ายุคในรุ่นของแม่นี่คือว่าเป็นขนมแบบอาหารแบบชั้นเลิศเลยนะเนาะ
ถูกแล้วเขาก็จะนับของเขาตัวเขาจะ
เจ้า
จำ
ของเขามีกี่แกนนี่เนาะ
เขามีกี่แกนลูกใหญ่ลูกน้อยเขาต้องจำของเขาเดี๋ยวมันก็ปนกันเดี๋ยวปนกันเดี๋ยวก็พิษกันละ
เจ้า <laughs> ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือแบบว่าเป็นขนมลูกอันนี้เนาะ
ใช่ พิษกันไปพิษกันมาเดี๋ยวถ้าเอากันให้นี่เดี๋ยวปอกเอาหน้ามาโฮดไฟจบไม่ได้กินอ่ะ
อืม
อันนี้คือลักษณะของแม่เขาบก่อนเนาะ
อืมก็ว่าซ่าไม่ซ่อไปทางไหน <laughs> คือมาอยู่บนหมดละ
แม่จะอยากจะคือเปิ้ลบ้านพ่อเพียงมันมาหันเนาะ เห็นไหมเดี๋ยวแม่จะชี้ให้ยอดตองตรงเนี้ยพันๆไป
ตรงไหนอ๋อนี่แหละเจ้า
ใจ
อ๋อ นี่นะเจ้าผักตำลึง
อ่ะเอากรรไกรแม่ไปตัดเลย
โอเคเจ้า
เดี๋ยวแม่ บากบักขึ้นละบัลลงละ
โอ้มันลงแล้วมันก็
อย่าไปไหนมา นั่งพูดนะโอ้อย่านั่งพูดแหละมีคนก็
ได้อย่างมาเนี่ยเจ้าจะใคร <laughs> ในไปตัดตอง
อาทิตย์พอดี อาทิตย์พอดีอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่ ว้าว
หัวสารพิษสารพิษสารยาอย่าง อ่าเราอะไรพ่อแม่ อืม อ่าเห็นไหมอันนี้พ่อพ่อหลวงมาแล้วเนี่ย
อ๋อ เสื้อดำนั่นก็เจ้าแม่อ๋อ
เออกรมการปกครองนะอธิบดีกรมการปกครองเนี่ย แต่แต่งตรงนี้นิดนึงเท่านั้นเอง
ใส่ไหมนี่เองนี่พี่ โอ้ยใส่ต้มมาม่ากินไม่เป็น
ขอบคุณนะคะ
อ๋อปั่นเองใช่ไหมคะ อ๋อ
อ๋ออันเดรจะดูเหรอ นี่อ๋ออันเดรไม่เห็น
อ๋อไม่เคยเห็น อันนี้เป็นวุ้นครับ อันนี้เป็นวุ้นครับ ใส่ไหมครับ อันนี้ใส่ไหมครับ
อ๋อนี่นะคะ กล่องที่เราเห็นนะคะ ก็อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะหนึ่งร้อย
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งกิโล เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ
เราเราทำเองครับ
อร่อยครับ
อร่อย โอ้โห
อืม
ปั่นเองกับมือ
เอาเลยอย่าไป
เอากิโลไหมฮะ
อืม พูดไทยได้ไหมคะเนี่ย <laughs> พูดได้ใช่ไหมคะ
หนึ่งไหม
ได้ครับ
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ โอ้โห
อืม คือ
อันเดรกินไหมเฮียกินชัว
ลองชิมไหมชิมไหม
ไม่จิ้มเอาไปเอามือ
ชิมไหม
อันเดร
เข้าไป
ชิมไหมครับ
อันเดรกินชัวเฮียชัว อืม
อ๋อ
อันนี้ไม่กิน